สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจที่คนไทยควรฮู้เจ้า
ปะกันแหมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในวันและเวลาเดียวกันนี่ครับดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดครับมีข่าวดีจากหลายๆกระทรวงนะครับมานำเสนอมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมกันครับวันนี้ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขคุณนัสนันครับเปิ่นได้มาเตือนเรื่องของภาวะไตเสื่อมอันอย่างพ่องที่เป็นภาวะฮือเฮาเป็นไตเสื่อม
เจ้า เจ้า
ไผตีบยากถึงเวลาต้องมานั่งฟอกไตเป็นประจำเดี๋ยวต้องไปพอคลิปนี้กันนะครับ
แม่น เจ้า แล้วก็เรื่องของคณะกรรมการการบินพลเรือนเจ้า ตอนนี้เปิ้นเพิ่มความคุ้มครองสิทธิ์ให้กับผู้โดยสารในกรณีที่การเที่ยวบินล่าช้าหรือโดนยกเลิกเจ้า
บ่ได้เลยนะบัดเดี๋ยวนี้เนาะเพราะบางทีนี่คือเขาแค่หันหลายๆคนตีปะแบบเกินชั่วโมงนี่ยังพอได้บางคนเป็นชั่วโมงเหมือนกันอย่างเอี้ย
แม่น อืม แม่นบางคนนี่ข้ามคืนเลยก็มีเนอะ
แม่นครับคุณผู้ชมเริ่มต้นข่าวดีข่าวนี้ครับเป็นมติของทางคณะรัฐมนตรีนะครับตอนนี้เปิ่นก็ได้อนุมัติงบกลางนะครับจำนวน สองพัน กว่าล้านบาทนะครับในการฟื้นฟูสร้างพื้นฐาน สิบเจ็ด จังหวัดนะครับที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยและภัยพิบัตินะครับซึ่งเนื่องจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครับเกิดขึ้นในช่วงพฤษภาคมถึงตุลาคมปีที่ผ่านมาครับส่งผลให้ตางหลวงแผ่นดินและตางหลวงชนบทได้รับความเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนตีใจเส้นทางของกรมตางหลวงและกรมตางหลวงชนบทนะครับก็เลยมีการขอฮับจัดสรรงบประมาณดังกล่าวนะครับรวมกันแล้วประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทด้วยกันครับโดยจะเบิกจ่ายในงบลงทุนกาตีดินและสิ่งก่อสร้างเพื่อฟื้นฟูโครงการพื้นฐานในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับ สิบเจ็ด จังหวัดตึงภาคเหนือตึงภาคใต้ภาคเหนือเฮาก็จะมีเจียงไฮ้แม่ฮ่องสอนเจียงใหม่พะเยาลำปางแปร่และก็จังหวัดน่านที่ได้รับความเสียหายอันนี้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อพฤษภาคมจนถึงตุลาคมปีแล้วคุณนัสนัน
อืม เจ้า เจ้า
ถนนสะพานอะไรอย่างก็ได้รับความเสียหายหนักอยู่เหมือนกันตอนน้ำท่วมอ่ะ
อืม เจ้า เรื่องโครงสร้างพื้นฐานนี่ก็ต้องเหมือนต้องเร่งฟื้นฟูเนาะ
ครับ
เพราะมันจำเป็นสำหรับการเดินทางของประชาชนด้วยเจ้า
ครับ
ไปพอเรื่องของการรับมือสังคมสูงวัยกันพ่อง ตอนนี้เปิ้นมีโครงการเดินดีไปด้วยกันเจ้า เพื่อที่จะลดความเสี่ยงกระดูกหักในผู้สูงอายุเจ้า ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลก็เดินหน้ารับมือการเข้าสู่สังคมสูงวัย โดยทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชเปิ้นก่อร่วมกันกับทางสมาคมออร์โธปิดิก สสส ภาคีเครือข่ายเจ้า กับโครงการเดินดีไปด้วยกัน เอาเทคโนโลยีมาใช้ติดตามสุขภาพผู้สูงวัย ผ่านระบบกระเป๋าสุขภาพบนแอปเป๋าตังเจ้า เพื่อเฝ้าระวังและก็ป้องกันความเสี่ยงจากการพลัดตกหกล้ม ซึ่งอาจจะนำไปสู่ภาวะกระดูกหัก ซึ่งตอนนี้เป็นสาเหตุของความพิการและก็เสียชีวิตสูงถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเจ้า
โดยผลการดำเนินโครงการในพื้นที่นำร่องนะครับตึงหมด สิบเอ็ด จังหวัดในในหนึ่งเขตนะครับแปลว่าอัตราการล่มใหม่และก็การล่มซ้ำลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราการเสียชีวิตภายในหนึ่งปีหลังกระดูกสะโพกหักและก็ได้รับการผ่าตัดเหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ออันโดยมีผู้สูงอายุเข้าถึงมาตรการประเมินความเสี่ยงและติดตามกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุครับโดยเฉพาะการป้องกันและลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุที่ป้องกันได้พร้อมกับย้ำนะครับว่าจะเอาเทคโนโลยีมาช่วยพอกอยสุขภาพจะเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาระบบสาธารณสุขของไทยอย่างยั่งยืนในยุคสังคมสูงวัยครับเปิ่นตึงบอกคุณนัสนันว่าคนเฒ่าเนี่ยบัดนี้ขึ้นได้เต่า
เจ้า แม่น
เพราะถ้าได้เต่าขึ้นมาแล้วมีโอกาสตีกระดูกหักจะหนัก
อืม
อย่างอย่างบ้านผมย้ายผมนี่คือลุงนี่ต้องต้องเบิ่งให้นอนเตียงไปเลยอ่ะ
เจ้า
ป้ากันลื้อเตียงให้นอนแค่ตีนอนบ่ได้กระปอเลาะเพราะถ้านอนเตียงแล้วจะว่าได้ตกเตียงขึ้นมามีโอกาสตีจากกระดูกหักอะอย่างหักได้ก็เลยแก้ไขว่าอ่ะหลวงบ่ต้องนอนเตียงแล้วนอนนอนตีนอนกระปอแล้ว
อืม แม่น อืม เจ้า
เพราะเตียงก็สูงนะคุณผู้ชมเริ่มอย่างหนึ่งห้องน้ำเนี่ยต้องไปซื้อแผ่นกันลื่นอ่ะ
แม่นแม่น เจ้า
ที่มันตามตามห้างมีขายเนาะ
แม่นเจ้า
ถ้าห้องน้ำมื่นขึ้นมาแล้วได้ได้สะดุดอย่างในห้องน้ำขึ้นมาก็อันตรายเหมือนกัน
อืม แม่น ห้องน้ำนี่ถือว่าเป็นห้องที่เสี่ยงห้องหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุล้มแล้วก็กระดูกหัก
ครับ
และบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะเจ้าก็ควรมีราวเนาะ
ครับ
ราวที่เอาไว้เกาะ
ครับ
ข้างๆ ไว้ช่วยพยุง แล้วก็มีปืนอย่างที่คุณเอกนรินทร์บอกนะเจ้า
ก็ก็ตึงตึงบอกหลวงบ้านผมห้องหลวงเนาะว่าบ่ต้องล็อกประตูห้องน้ำ
เจ้า อ่าแม่นแม่น
สิมีใครเข้ามาพอถ้าเกิดอย่างลึกตึงตักมาจะได้เข้าไปเปิดจ่วยได้
เจ้า
แข่งงับไว้กับปอแล้วประตูห้องน้ำอันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องของการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุตีต้องใจไม่เต้าต้องใจว่าเกินในขันเข้าห้องน้ำครับที่คุณนัสนันบอกไว้ตะกี้คุณผู้ชมครับเรื่องของการออกข้อบังคับฉบับใหม่ฉบับนี้ครับเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิของผู้โดยสารเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับหากเที่ยวบินล่าช้าหรือยกเลิกมีผลบังคับใช้ตั้งแต่สามพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับข้อบังคับฉบับใหม่นี้นะครับได้เพิ่มความคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารกรณีเที่ยวบินระหว่างประเทศล่าช้าหรือว่ายกเลิกโดยไม่ได้แจ้งผู้โดยสารล่วงหน้าและผู้โดยสารเดินทางถึงสนามบินแล้วครับยกตัวอย่าง
อืม แม่นละเจ้า
กรณีเที่ยวบินระหว่างประเทศล่าช้าเกิน สอง ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หรือ สิบ ชั่วโมง สายการบินจะต้องจัดอาหารและเครื่องดื่ม หรือคูปองแลกซื้ออาหารและเครื่องดื่มให้แก่ผู้โดยสารตามความเหมาะสมกับมื้ออาหาร และระยะเวลาตีรอขึ้นอากาศยานโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และจัดอุปกรณ์ให้กับผู้โดยสารเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารด้วยวิธีการใดๆ และนอกจากนี้ครับต้องจัดพื้นที่พักพร้อมกับการรับส่งหากต้องมีการพักค้างคืน เมื่อผู้โดยสารบ่ประสงค์เดินทางต่อสายการบินจะต้องเสนอตั้งเลือกให้กับผู้โดยสารทันที เพื่อพิจารณาเลือกระหว่างฮับเป็นสตางค์การโดยสารคืน หรือฮับวงเงินเพื่อใจในการเดินทางครั้งต่อไปก็ว่าฮื้อบัตรกำนันฮื้อเปิ่นก็ได้เหมือนกัน
แม่นเจ้า ซึ่งข้อบังคับใหม่นี้ก็ยังครอบคลุมถึงการคุ้มครองผู้โดยสารกรณีเที่ยวบินล่าช้าขณะที่ผู้โดยสารเนี่ยยังอยู่บนภาคพื้นหรืออยู่ในเครื่องบินเจ้า ก็ต้องจัดให้มีการไหลเวียนของอากาศ ปรับอุณหภูมิ บริการห้องน้ำภายในห้องโดยสาร และยังต้องจัดเรื่องของบริการทางการแพทย์ให้สามารถเข้าถึงได้อย่างเร่งด่วนเลย ก็ถือว่าข้อบังคับนี้เป็นแหมหนึ่งก้าวสำคัญเจ้าที่จะยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองสิทธิของผู้โดยสารในอุตสาหกรรมการบิน ก็ต้องเร่งทำความเข้าใจกับสายการบินและผู้โดยสารอย่างทั่วถึงตัวเจ้า
เพราะอย่างบางทีอย่างนักธุรกิจหรือบางคนมีธุระสำคัญเปิ้นก็จำเป็นได้เลื่อนนัดแล้วนะแต่เขาก็เข้าใจสายการบินบางทีอาจจะขัดข้องด้วยสภาพอากาศ
แม่น อืม เจ้า
เนาะสภาพอากาศเบื่ออำนวยอาจจะมีความล่าจ้าแต่ถ้าล่าจ้าอย่างที่บอกไว้สองชั่วโมงห้าชั่วโมงอย่างสิบชั่วโมงนี่ผมบ่รอแล้วผมอาจจะต้องแบบต้องเปลี่ยนดีกว่าแต่ก็ต้องดูเงื่อนไขหำกำหนึ่งว่า
สิบชั่วโมง อืม แม่น
ทางสายการบินมีโรงแรมให้พัก
เจ้า
แล้วก็มีคูปองฮื้ออันอย่างจะได้ก็ดูแลอาหารการกินเครื่องมือสื่อสารอันอย่างอี้ตัวเหมือนกัน
อานั่นนะ เจ้า เราเคยหันตี้ฮื้อนั่งรออยู่ในเครื่องบินอีก็
ครับ
สี่ห้า ชั่วโมงแล้วหายใจบ่ออก ห้ามลุกไปไหน อันนี้บ่ได้แล้ว
แม่ง
ต้องมีการปรับระบบหมุนเวียนอากาศ
คือถ้าให้เฮารออยู่ในสนามบินกันยังปอยังแควนน้อยนะแต่ถ้านั่งอยู่ในเครื่องบินน่ะมันมันด้วยความตีบางคนบ่ชอบตีแคบเนาะ
แม่น แม่น
มันก็จะมีภาวะตีแบบบ่ม่วนละหายใจบ่ออกอย่างเอละ
อืม เจ้า
มันก็จะยะฮือสภาพจิตใจมันบ่ม่วนตัวเหมือนกัน
เหมือน เกิดอาการแพนิคเนาะ จะลุกไปเข้าห้องน้ำก็บ่ได้แหมอะ
ครับ นั่นนะ
แต่อันนี้ก็มีการปรับขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะเจ้า
ข่าวดีข่าวต่อไปครับคุณนัสนันคนรักทุเรียน
อืมเจ้า
ครับ
คนรักทุเรียนตอนนี้มีเรื่องมาเตือน
ครับ
ต้องระวังมิจฉาชีพกำลังระบาดเลยนะเจ้า ตอนนี้เพจปลอมหลอกขายทุเรียนหนักขนาดเลยนะเจ้า แอบอ้างสวนดังตัวหนา ร้านที่มีชื่อเสียงบอกว่ามีการจัดโปรโมชั่นต่างๆ เปิ้นบอกว่าวิธีการป้องกันบ่ให้ตะเกาตกเป็นเหยื่อเนี่ย จะไปหลงเจอโฆษณาที่แบบบ่แต้อย่างเช่น
ครับ
ถูกล้ำไปมีโปรโมชั่น หรือว่าตรวจสอบชื่อเพจเจ้าอย่างส่วนของดาราที่ชาคริตเนี่ย
ชาคริตอ่ะอาหารโดนเยอะมาก
เนาะโดนปลอม นักขนาดเห็นว่าเป็นดาราก็เลยฟังโอนสตางค์ไปสุดท้ายบ่ได้ฮับทุเรียนนะเจ้า
ครับ
ก่อนที่จะโอนไปอ่านรีวิวก่อน
ครับ
มันจะมีการกดโกรธเตือนไว้ตัวนะถ้าใครโดนหลอกอย่างอืม
แม่นครับอะอย่างของเฮาของทีมงานของเฮาน้องโบ๊ท
เจ้า
อันนี้ป่อแม่เปิ่นก็จะมีทุเรียนตีเจียงไฮ้คุณผู้ชมไผ่ตีไปแอวเจียงไฮ้ก็แวะไปใจบริการได้นะครับอยู่ใกล้กับตารถเก่าเจียงไฮ้อันนี้การันตีได้เลย
อืม อ่า เจ้าเปิดเอามาให้เราจิมแล้วมันก็
น้องโบ๊ทก็เอาเอาให้เฮามารีวิวละ <laughs> นะครับอันนี้ก็ก็เป็นแหมสิ่งหนึ่งที่เฮาต้องระมัดระวังกันสำหรับทุเรียนเพราะว่ามันปัจจัยแค่หลักสิบเพราะอย่างบางทีคือ
แม่น มันแพง
แกนหิมปันเลยอ่ะ
แม่นบางคนซื้อไปฝากคนนั้นคนนี้เป็นหมื่นอ่ะเออต้องระมัดระวังตัวนะเจ้า
ครับ แต่แต่ตอนนี้บ้านเฮามันก็จะมีให้เลือกระหว่างฝั่งนี้เห็ดถอบกับฝั่งนี้ทุเรียนจะกินอันอย่างดี
เอาตึงกู
<laughs> เอาตังกูได้ก็เพราะมันล้ำตังกูนี่คือความอร่อยที่มาพร้อมกับสายฝนเนาะแต่เนี่ยเรื่องเรื่องเพจขายทุเรียนต้องระวังแต้ๆเลยนะครับช่วงนี้ครับสถานศึกษาในเชียงใหม่และก็ต่างจังหวัดเปิดเทอมกันแล้วคุณนัสนัน
แม่น อืม เจ้า แม่นละ
เฮาบ่ได้สัมผัสรถติดตอนเจ้ามาเมินแล้วเหมือนกันเนาะตอนนี้คือเขาต้องวางแผนในเรื่องของการเดินทางให้ดีตัวเหมือนกันครับแต่สิ่งหนึ่งครับสถานเปิดเทอมยังอี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บกันนักเหมือนกันโดยเฉพาะโควิด
เจ้า
สิบเก้า เหมือนมันพลิกมาแหมแล้วก็คุณนัสนัน
เจ้า
เฮาหันในเพจบางคนแบบพลิกมาติดโควิด สิบเก้าแหมแล้วนะครับรวมไปถึงไข้หวัดใหญ่ครับฉะนั้นเราก็เลยต้องฝากถึงผู้ปกครองและก็สถานศึกษาตัวเนาะละออนปะกันนักเจอีก็ต้องฮือใส่หน้ากากอนามัยตัวไว้นะครับมันล้างมือถ้ามีอาการบัดสบายขึ้นมาของฮือพักดีกว่าดีกว่าตีจะเอาเจื้อไปปล่อยให้กับเปื่อนตีหงเฮียนเหมือนกัน
แม่น อืม เจ้า เจ้าหรือว่าแบบเรื่องของไข้หวัดใหญ่ก็ไปห้าวัคซีนแฮเนอร์เพื่อที่จะลดความรุนแรงของโรคเจ้า
ก็ ครับ ครับด้วยความห่วงใยนะครับจากทางสสสนะครับตีได้ฝากย้ำเตือนกันมาในช่วงเปิดเทอมอย่างอีครับแต่ก็ยังมีแหมหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของตัวยาง เอส เอ็ม แอล ตีจังหวัดละปูนรวมไปถึงภาวะอย่างตีเนี้ยฮือมีโอกาสไตเสื่อมได้ติดตามช่วงหน้าข่าวดีประเทศไทยครับ
อืม
ก้ายก้ายก้ายตึงวันนี่นะเมื่อใดจะได้งานสบายอย่างเปิ้นพ่องเนี่ย
นี่หยังนี่มันบ่สบายกะพี่หนีมันเนี่ยมันเนี่ยพอเนี่ยเปิ้นลงเพจเนี่ยเปิ้นรับสมัครคนเข้าหุ้นไปเปิ้นเนี่ยแล้วเปิ้นจะฮื้อรายวันตัวเนี่ยรายวันดีตัวนะ
เออ
สองคนนี้อย่างกัน
ดีน่าสนใจ
แน่แน่
เนี่ย
นะเนี่ย
หันก็
โอ้นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กำลังมาพอเพจเนี่ยไอ้
โอ้
เปิ้นให้ซื้อหุ้น
เนี่ย
มีค่าตอบแทนนักขนาดเลย
อันเนี้ยนะมิจฉาชีพแน่นอนแกเดี๋ยวจะสอนวิธีการ
อืม
อ๋อมีอย่างอั้นตัวเอง
เช็ค ว่าเพจไหนแท้เพจไหนปลอม ถ้าวิธีสังเกตเพจปลอมหูเอาไว้บ่หลงกลมิจฉาชีพ หนึ่ง ได้รับการยืนยันมีเครื่องหมายรับรองตัวตน สอง ดูรายละเอียดของเพจ เช่น วันที่สร้างเพจ สาม ระวังโดนหลอกยอดคนถูกใจ สี่ จื้อเพจสะกดถูกต้องหรือไม่ ห้า ยู อาร์ แอล ของเพจเป็นคำแปลก บ่มีความหมาย หันก็เข้าข่ายหลอกลวงทุกข้อเลย
เออเกียบไปแล้วเนี่ยเกียบโดนมิจฉาชีพหลอกตายละเนี่ยเออ
น่ะ ปอไปขายของเหมือนเดิมแยกย้ายกันไป
เออบ่ได้สักกำ
เช็คและตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อ เลือกรับสื่อที่มีคุณค่าน่าเชื่อถือ
น้องพอเหรอ มีเบอร์แปลกโทรมาหายายนี่ บัดล่าเป็นหมู่มิจฉาชีพหยังก้า
โอ้ย เบอร์สิบหลักเอี้ยมจะมิจฉาชีพอะยาย ยายฮับเต๊อะเผื่อเขามีธุระอะหยัง
โอ้ บ่เอาบ่เอา แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดนัก ฮับแล้วเดี๋ยวมันจะดูดเงินยายไปหมดอะกะ
ยาย เดี๋ยวเนี่ยรัฐบาลเฮาอะเขาเริ่มกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้กันแล้วนะ
แต้กะ
แม่นนะ เพราะว่าในปีเนี้ยไทยเฮาอะเป็นประธานอาเซียนด้านการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็มิจฉาชีพ
สุดท้ายแล้วเราเราดูเรื่อง border อะไรชัดเจนแล้วก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน
จริงๆแล้วประเทศไทยนี่เป็นประธานในเรื่องนี้ท่านปลัดกระทรวงเนี่ยได้ทำงานในเรื่องนี้เป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับในการเจรจาและจะยกระดับความเข้มข้นขึ้น
รัฐบาลเฮาเอาแต้เนาะ ดีดีดี
อืม แต่ถ้าเกิดว่าเขาอู้อะหยังแปลกแปลก อย่างรึยายกดลิงก์ก็ว่ารึยายโอนตังเนี่ย ยายก็ตัดสายเปิ้นขว้างเลย แต่กำเนี่ยยายรับโทรศัพท์เปิ้นก่อน เพราะเปิ้นท่าตัวเมินแล้ว
ฮัลโหลเจ้า
สวัสดีครับคุณยาย ผมมาส่งของครับ อีกห้านาทีจะถึงหน้าบ้านแล้วครับ
น่า เออ เห็นไหม
เออ <laughs> บ่แม่นคอลเซ็นเตอร์แต้เนาะ
อาเซียนร่วมใจป้องกันภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
คุณผู้ชมครับถ้าอู้ถึงโครงการดีๆของรัฐบาลนะครับก็คือโครงการ เอส เอ็ม แอล ครับที่เปิ่นเอาสตังค์มาฮื้อก้อนหนึ่งแล้วก่อตังเจ้าบ้านก็ได้มาหารือมาอู้มาจากกันว่า
เจ้า แม่น
บ้านเฮาเนี่ยอะหยังกันดี
อืมเจ้า
อย่างตัวอย่างที่เฮาเคยหันตีบ่อแห้วบ่อแห้วหั่นกระแปงอะหยังก็
น้ำดื่มเจ้า
หงน้ำดื่มอย่างน้อยก็คือบ้าเจ้าบ้านได้กินน้ำสะอาดแล้วไปบ่ปอมีรายได้จากการเอาน้ำดื่มไปขายตัว
อา ถูกต้อง
แฮมตีหนึ่งคุณผู้ชมครับตีเป็นตัวอย่างตีต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับตีจังหวัดลำพูนครับตีเอาสตังจากโครงการกองทุน
เจ้า
เอส เอ็ม แอล ไปดำเนินการในชุมชนเปิ้นยะอะหยังกันจะได้ไปพอกันได้จากคลิปนี้เลยครับ
โครงการของ เอส เอ็ม แอล นะเจ้า ดีมาก เพราะว่าเราได้ได้มารุ่นแรกเนี่ยห้าแสนบาท เอามาทำโรงน้ำดื่ม
ใบหน้าเปื้อนยิ้มของนางพวงเพชรอนุใจบอกถึงความดีใจและภูมิใจที่หมู่บ้านสิงห์เคิ่งอำเภอเมืองลำพูนได้รับเงินจากโครงการ เอส เอ็ม แอล ห้าแสน บาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยมุ่งหวังว่าอยากให้คนในชุมชนได้บริโภคน้ำสะอาดและช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจึงทำประชาคมจัดตั้งโรงผลิตน้ำดื่มในชุมชน
พอดีได้มาห้าแสนเอามาซื้อเครื่องกรองน้ำมาปรับปรุงโรงน้ำดื่ม แล้วก็ซื้อขวดซื้อลังซื้อแทงน้ำ ซื้อเครื่องล้างขวด หมู่บ้านเราเป็นนิคมอุตสาหกรรมจ้ะเพราะว่ามีประชากรแฝงเยอะ แล้วก็หอพักก็มีเยอะเรามีโรงน้ำดื่มเขาก็จำหน่ายเพื่อก็ในหอพักก็สั่งจากเราไป ต้องไปสั่งจากที่อื่นแล้วจ้ะ ดีดีขนาดเลยจ้ะดีมาก
จุดเริ่มต้นจากโครงการ เอส เอ็ม แอล คนในหมู่บ้านบอกว่าคิดไม่ผิดที่ทำโรงงานน้ำดื่มชุมชนได้น้ำดื่มสะอาดราคาถูกแถมยังส่งถึงที่ทำให้ขณะนี้น้ำที่ผลิตได้แทบไม่พอส่งขาย
ส่งผลดีมากๆครับ เพราะอย่างน้อยเราได้น้ำดื่มที่สะอาด ชาวบ้านได้น้ำดื่มได้กินน้ำบริโภคสะอาด อีกอย่างราคาก็ถูกโดยเป็นที่ต้องการของชาวบ้านและตลาดทั่วๆไป และอีกอย่างหนึ่งเงินกำไรที่ได้มา เราก็สามารถไปแปลเป็น อย่างอื่นได้ เช่น ไปซื้อผ้าอ้อมแพมเพิร์สให้ผู้ป่วยติดเตียง หรือ มอบเป็นเงินทุนผู้สูงอายุไว้ใช้นะครับหรือผ้าป่าถวายด้วยเงินเข้าวัดเข้าวา
หากอนาคตได้รับเงินจากโครงการ เอส เอ็ม แอล อีกครั้งจะนำมาต่อยอดซื้อเครื่องกรองน้ำขวดและถังใส่น้ำมาเพิ่มเพื่อที่จะได้ผลิตน้ำดื่มสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการของคนในชุมชน
ดีใจขนาดเลยถ้าเพิ่นฮื้อมาแห่งก้อนหนึ่งเขาก็จะเอามาต่อยอดของเราเจ้าเพราะว่าคนคนใจมันเยอะ ขวดแบบพอใจเขาก็ต้องเอามา มาซื้อขวดซื้อลัง ได้มาช่วยเหลือชาวบ้านพัฒนากองทุนเรายิ่งดียิ่งขึ้นนะเจ้า
อันนี้ก็เป็นแหมหนึ่งตัวอย่างตีจังหวัดลำปูนเปิ่นกะยะเป็นน้ำดื่มเหมือนกันครับแต่ก่อนจะยะตีๆเขาบอกแล้วครับว่าก็มาตกลงมาอู้กันว่าชุมชนเขาจะจะยะอันอย่างดี
เจ้า อืม แม่น เจ้าก็คือข้อดีก็คือตรงเนี้ยที่ฮื้อมาโหวตเป็นประชามติว่าเราจะเอาอะหยังดีที่เป็นประโยชน์มากที่สุด
ครับ
ก็คือบ่จำเป็นต้องมีอย่างเดียวแบ่งเงินเป็นสองก้อน
ครับ
เนี่ยหลายอย่างก็ได้
ชุมชนอื่นเอาสตางค์ เอส เอ็ม แอล ไปยะอย่างบอกเฮามาได้นะครับเดี๋ยวเขาจะได้ลงพื้นที่ไปพอกระบวนการเนาะว่า
แม่น เจ้า
อันจากสตางค์กองทุน เอส เอ็ม แอล เนี่ยเอาไปดำเนินการในชุมชนอันอย่างจะได้กันพ่อง
เจ้า
ไปพอเรื่องของสุขภาพกันครับคุณนาสนันครับตอนนี้โรคไต
แม่น
ก็ถือว่าเป็นแหมกลุ่มหนึ่งนะครับตีต้องเฝ้าระวังเหมือนกันครับภาวะอันอย่างตีเนี่ยฮือกอเรื่องของโรคไตเสื่อมเนี่ยนะครับมันเป็นจะได้กันพองนะครับไปพอกันได้จากคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีครับ นายแพทย์อัครวัฒน์ พีรพงศ์ภควัฒน์ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมความรอบรู้และสื่อสารสุขภาพกรมอนามัยนะครับ วันนี้เรามาสื่อสาระดีๆนะเรื่องน่ารู้นะครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าคนที่มีภาวะไตเสื่อมไตวายนั้น สาเหตุนั้นมาจากการที่รับประทานโซเดียมในปริมาณที่สูงจนเกินไป แต่ยังมีอีก สาม ปัจจัยหลักๆนะครับที่จะทำให้คนไทยนั้นมีภาวะไตเสื่อม ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของการคุมน้ำตาลได้ไม่ดีพอ ข้อที่สองเรื่องของการมีภาวะขาดน้ำ ภาวะขาดน้ำนี้หรือที่เรียกว่า dehydration นั้นเกิดจากการที่เรารับประทานน้ำเข้าไปชดเชยในสิ่งที่เราสูญเสียไปไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่ร้อนจัด การออกกำลังกาย หรือผู้สูงอายุนะครับที่รับประทานน้ำไม่เพียงพอ ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับทำให้ไตถดถอยลงได้นะครับ ข้อที่สาม เรื่องของการรับประทานยาแก้ปวดครับ ยาแก้ปวดกลุ่มนี้ที่หมายถึงก็คือยาต้านอักเสบ ยาต้านอักเสบนี่ไม่ใช่ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะครับที่เราเข้าใจกัน ยาต้านการอักเสบก็คือเป็นยากลุ่มที่ประชาชนครับมักจะชอบซื้อมาใช้นะครับ หรือแพทย์บางท่านอาจจะชอบจ่าย เพื่อที่จะมุ่งเป้าไปเรื่องของการลดอาการปวด ข้อต่อเส้นเอ็น กล้ามเนื้อกระดูกหลังเข่าอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ หรือเรียกว่ายา เอ็นเซด เอ็นเซด ที่ว่านี้คือชื่อเต็มๆนะครับ คือยา Non-Steroid Anti-Inflammation Drug ซึ่งเป็นยากลุ่มที่คนไทยมักบริโภคอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อลดอาการปวดต่างๆนะครับ ซึ่งทั้งสามปัจจัยนี้ครับก็จะเป็นเหตุผลหลักนะครับที่จะทำให้ไตนั้นนะมีภาวะถดถอยได้นะครับ ดังนั้นครับสำหรับการที่จะป้องกันไตของตัวท่านเองนะครับ ไม่ให้ถดถอย หนึ่ง คุมน้ำตาลให้ดี สอง อย่าให้มีภาวะขาดน้ำ สาม อย่าทานยาต้านการอักเสบติดต่อกันเกิน สอง สัปดาห์นะครับ ซึ่งยาเหล่านี้จะมีผลทำให้ไตมีภาวะเสื่อมลง กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หวานนักล้ำไปก็ตึงบ่ดีแต้ๆเนาะเค็มนักล้ำไปก็บ่ดีก็ต้องเอาให้มันพอดีกันละกันเหมือนที่คุณหมอเคยบอกไว้ว่าอย่างก๋วยเตี๋ยวอะ
แม่นเจ้า อืม เจ้า
น้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะมาเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเปิ้นปรุงอะหยังมานักแล้ว
ปรุง แม่น
พอถึงเวลาเฮากินก็
ไปปรุงเพิ่มแหม
ไปใส่น้ำไปใส่น้ำตาลเพิ่มไปใส่น้ำปลาเพิ่มแหมอย่างเงี้ย
อืม เจ้า ก็ต้องเพลาๆมือลงหน่อยเนาะ
ครับ
อืม ก็ต้องระมัดระวัง
โดยโดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เจ้า
หนึ่งซองเท่ากับโซเดียม สองพัน
อืม
ซึ่งวันหนึ่งร่างกายเราต้องการโซเดียมแค่ สองพัน
แม่น
ถ้าเรากินนักล้ำไป
เจ้า
ก็เกินโควตาที่ร่างกายต้องการฮับแล้วเงี้ย
เนาะ ถ้ามื้อนี้หนัก มื้อหน้าก็ต้องลดลงเบาๆหน่อย
ต้องเบาๆลง
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคไตนี่สูงนะเจ้า
ครับ
แต่ถ้าเป็นแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาสุขภาพกันให้ดีตัวนะเจ้า ไปพอเรื่องของไวรัสตับอักเสบ บี ซีกันพ่อง
ครับ
อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เปิ้นบอกว่าปะแล้วเนี่ย ฮึบรีบไปตรวจนะเจ้า บ่ได้ตรวจ เปิ้นฮ้องว่าบ่ใช่ว่ามีขั้นตอนที่ยุ่งยาก
ครับ
เข้าไปขอตรวจง่ายๆ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ไปพอได้จากคลิปนี้นะเจ้า
การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ภัยเงียบที่ใกล้ตัวเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่นำไปสู่การเกิดภาวะตับแข็งและมะเร็งตับซึ่งพบมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยโดยการติดต่อทางเลือดหรือสารคัดหลั่งมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใส่ถุงยางอนามัยติดต่อจากมารดาสู่ทารกในครรภ์ไม่ติดต่อทางอาหารและน้ำกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการตรวจคัดกรองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและสะดวกในการรับบริการใกล้บ้านตรวจคัดกรองเร็วรู้เร็วรักษาเร็วลดป่วยลดการเสียชีวิตประชาชนที่เกิดก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกลุ่มเสี่ยงสามารถตรวจคัดกรองฟรีเพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้ที่โรงพยาบาลหรือศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน We Not Waiting ไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ตรวจเลยรอไม่ได้เข้าถึงง่ายด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
เดี๋ยวนี้การตรวจทันสมัยเนาะคุณนัสนันเนาะเหมือนกับแบบตรวจโควิดเลยอ่ะ
เจ้า เหมือนเจาะเลือดแล้วก็
เออเหมือนเจาะเยอะแล้วก็แบบยศเข้าไปก็จะได้ฮู้เลยว่าเป็นอะหยังคือคือการตรวจอย่างอี้อย่างน้อยฮู้ล่วงหน้าการรักษามันก็จะง่ายขึ้นกว่าตีเอ่อถ้าเทียบกันกับระหว่างตีมันเกิดอาการในระยะหลังๆไปแล้วการรักษามันก็จะยาก
อืม เจ้า แม่น อืม เจ้า เหมือนเปื้อนก็เคยเป็นเหมือนกันก็คือมียามาให้กิน
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องเหมือนดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อมีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นไปต่อสู้กับไวรัสหมู่นี้หายได้เลยนะเจ้า
อืม ครับโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวนี้มันสปะอย่างแต่ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขของเราก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดระยะเวลาเหมือนกันนะครับรวมไปถึงการเข้าถึงการบริการรัฐบาลก็พยายามให้มันสะดวกยิ่งขึ้นอย่างตะกี้ก็แค่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว
อืม เจ้า แม่น เจ้า
ก็สามารถใช้สิทธิ์ในการกวดสุขภาพกันได้นะครับ
อืม เจ้า
ปิดท้ายกันกับเรื่องนี้ครับจากกระทรวงยุติธรรมนะครับจะได้มานำเสนอให้เราได้ฮู้กันนะครับว่ากรณีตีถูกเลิกจ้างโดยบ่เป็นธรรมลูกจ้างมีสิทธิ์อะหยังพ่องคุณผู้ชมครับไปพอคลิปนี้จากกระทรวงยุติธรรมเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการยุติธรรมจำง่าย รายการที่นำเสนอศัพท์ทางกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมที่จะมาขยายความให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ออยขอเสนอคำว่า สิทธิแรงงาน สิทธิแรงงานคืออะไร และถ้าถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม ลูกจ้างจะมีสิทธิอะไรบ้าง สิทธิแรงงานหมายถึง สิทธิของผู้ใช้แรงงานในความสัมพันธ์ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง ทั้งสิทธิทางกฎหมายและสิทธิมนุษยชน เช่น อัตราการจ้างงาน จำนวนชั่วโมงการทำงาน สภาพแวดล้อม และความปลอดภัยในที่ทำงานเป็นต้นค่ะ และในกรณีที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม หรือไม่มีเหตุอันสมควร ลูกจ้างมีสิทธิดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับค่าชดเชย กรณีเลิกจ้าง สำหรับลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไปส่วนจะได้รับในอัตราเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการทำงาน ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สอง ได้รับค่าชดเชยพิเศษ กรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ข้อ สาม ได้รับค่าชดเชยพิเศษ กรณีนายจ้างปรับปรุงหน่วยงาน โดยนำเครื่องจักรมาแทนกำลังคน ข้อ สี่ ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ในกรณีที่นายจ้างไม่แจ้งกำหนดให้ทราบล่วงหน้า และข้อ ห้า ได้รับค่าเสียหายจากการเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมประชาสัมพันธ์ และสถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์นะคะ
แห่งหนึ่งอย่างคุณผู้ชมครับที่ต้องไปประสานก็คือสำนักงานประกันสังคมเนาะ
เจ้า
ว่าเขาว่างงานอยู่นะครับเปิ่นก็จะได้มีสตางค์ชดเชยเสร็จแล้วเปิ่นก็จะประสานไปตีจัดหางานจังหวัดว่าเฮาเป็นบุคคลตีว่างงานอยู่เพื่อมีงานตีตรงกับวุฒิเฮาตรงกับความสามารถเฮาเปิ่นก็จะได้แจ้งเฮามาตัวเหมือนกันว่าตอนเนี้ยมีตำแหน่งงานว่างตีนี่เนอร์ค่ะตอบแทนตัวอีเนอร์สนใจก็ไปสมัครกันได้อันนี้ก็เป็นแหมส่วนหนึ่งกรณีตีอันลูกจ้างถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม
อืม แม่น เจ้า แม่น อืม
ครับ
เจ้า เปิ้นฮ้องว่าเหมือนเปิ้นจะมีระบบ matching ก็คือจับคู่งานให้ตรงกับวุฒิของเราแล้วก็ความสนใจของเราตัวยนะเจ้า
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นทำส่วนหนึ่งครับข่าวสารจากรัฐบาลที่ได้เอามาอู้จากันครับรายการข่าวดีประเทศไทยบ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจตีคนไทยคนฮู้ครับเขาจะป้ากันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี่ดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดวันนี้ผมเองนรินทร์ใจมโนครับ
ค่ะเจ้านัทนันปัญญาพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที เจียงใหม่และท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ